ครีมสูนเขาลูกวัวใช้แล้วจะมีอันตรายไหมนะคะสำหรับการสูนเขาโดยวิธีการใช้ครีมเนาะสามารถใช้ได้ค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าเป็นอันตรายเนาะเพราะว่าครีมสูนเขาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นยาใช้ภายนอกค่ะส่วนหนึ่งเนาะมันเป็นยาใช้ภายนอกแล้วก็การที่มันใช้ภายนอกเนี่ยมันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะปลอดภัยกว่าการใช้วิธีการสูนเขาแบบเดิมๆก็ได้ซึ่งการสูนเขาเนาะหรือการทำให้สัตว์เนี่ยมันเขาไม่ขึ้นเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะคะในเรื่องของการลดการบาดเจ็บของวัวที่อาจจะชนกันเองภายในคอกรวมถึงลด อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วยเนาะโดยการสูนเขาเนี่ยนะคะ ช่วงที่แนะนำเนี่ยก็คืออายุประมาณสองเดือนไม่เกินหกเดือนเพราะว่าบริเวณปุ่มเขามันยังอ่อนอยู่เนาะก็ทำให้ สูนเขาได้ง่ายแล้วก็การจับบังคับก็สะดวกเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างการสูนเขาแบบในอดีตเนาะการใช้ครีมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นทางเรื่องหนึ่งที่ดีค่ะแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ง่ายสำหรับเราด้วยค่ะ